กราบสวัสดี FC เนาะ มื้อนี้ก็สิมาทำแบบคลิปแบบว่าดูแลต้นทุเรียนพี่น้อง จากประสบการณ์ข้อยก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้หยังมากมายดอก แต่ว่าข้อยสิทำตามเพื่อนแนะนำ หรือว่าคนที่เคยผ่านมาเนาะ ประสบการณ์รักษาต้นทุเรียน อย่างต้นนี้พี่น้อง เบิ่ง ข้อยสิพามาเบิ่ง เพราะว่ามันโทรมตั้งแต่ก่อนข้อยสิมาเลยแหละ มันโทรม มันเริ่มโทรมแบบว่า อาการมันบ่ค่อยดีแล้ว มื้อนี้ข้อยก็สิมีโอกาสแบบว่าว่างๆ แหน่ก็แม่น เพิ่นเว้าแล้วก็งานก็บ่หลาย
นี่คือหลานชายแท้ๆ
เลยสิมาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องป้องปายทางยูทูบเบิ่ง พี่น้องป้องปาย
ตำนานพิณสองสาย
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดตาม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้นำแหน่เด้อ โจ้สายเฮฮา channel พี่น้อง ช่องยูทูบนี่ กดติดตามให้แหน่พี่น้องเด้อ ก็สิทำคลิปแบบบ้าๆ บองๆ พี่น้อง อันนี้ก็คือว่าสิมาดูแลต้นทุเรียนนี่ ราคามันว่าสิหายบ่หรือบ่ เดี๋ยวดู เฮาก็อยากให้เจ้านายเพิ่นที่ว่าเฮามาดูแลต้นทุเรียนเพิ่น เฮาก็บ่ให้มันตายเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องรักษามัน เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแบบว่า ข้อยก็อยากรักษามันแหละ ข้อยก็บ่อยากให้มันตาย เพราะว่าถ้ามันตายขึ้นมา มันบ่แม่นขาดทุนแต่เฮา เจ้เพิ่นก็ขาดทุน เฮาก็ขาดทุนคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจมันยามเช้าๆ พี่น้อง อันนี้ก็บ่เช้าปานใด ก็สายเติบแล้ว เพราะว่างานข้อยบ่หลาย ปกติงานข้อยหลายข้อยสิตื่นแต่เช้าพี่น้อง ตี 4 ตี 5 ข้อยตื่นแล้ว อันนี้ก็งานข้อยบ่หลายปานใด มื้อนี้ข้อยไปดูเบิ่งฝน ก็คือว่าฝนสิตกเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยแบบว่า อ่ะ เบิ่งฝนก่อน ถ้าฝนบ่ตกก็คือว่าตีน้ำพี่น้อง อันนี้ก็สิมาดูแลต้นทุเรียนนี่เป็นจั่งใด มาเบิ่งกันพี่น้อง ข้อยสิอธิบายให้เบิ่ง ความฮู้ข้อยก็บ่มีเด้ ข้อยก็เอาจากหมู่มา หมู่แนะนำมา ข้อยก็เฮ็ดตามหมู่เด้อ มาเบิ่งวิธีรักษาข้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน ยางต้นนี้เหลืองหมดพี่น้อง เหลืองหมด และยอดมันข้อยไปตัดมาแล้ว ข้อยขึ้นไปตัดแล้วมากิน นี่ ที่ข้อยตัดมาพี่น้อง ตัดยอดพี่น้อง ตัดก็ตัดเฉียงๆ เด้อพี่น้อง บ่ต้องตัดตรง เพราะว่าถ้าเฮาตัดตรงก็คือว่าน้ำมันสิค้าง เฮาก็เลยตัดแบบเฉียงๆ แบบนี้เด้อ นี่เฉียงๆ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อบ่ให้น้ำค้างอยู่อันหม่องที่เฮาตัดเนาะ คันเฮาตัดปึ๊บนี่มันค้างก็คือว่าเชื้อราสิกินมันเนาะ หรือว่าโรคเข้าพี่น้อง มาที่นี่โคนมันนี้ อาการมันตัวนี้มันขึ้นจากโคน โคนเน่าพี่น้อง เฮารักษาฮากมัน ยาก็มี นี่พี่น้อง เทอราโซนนี่ นี่เนาะ แล้วก็เมทานี่ นี่พี่น้อง นี่แหละ แล้วก็ผสมน้ำนี่ อุปกรณ์นี่พี่น้อง ผสมน้ำเนาะ มาที่นี่เฮาก็สิมาขุดเหง้ามันก่อนพี่น้อง ขุดเหง้ามันก่อนเด้อ เบิ่งข้อยสิขุดก่อนพี่น้อง เพราะว่ามือกล้องข้อยบ่มีนะ ข้อยก็เลยเฮ็ดเอง ทำเองนะพี่น้อง ข้อยก็สิมาขุดเหง้ามันพี่น้อง มาขุดเหง้ามันเนาะ ก็มีจอบนี่แหละ นี่อุปกรณ์ได้แค่นี้พี่น้องเนาะ นี่ ก็คือว่าฮากมันตายพี่น้อง อันนี้เนาะ ฮากมันตายเน่าแล้วพี่น้อง ออกบ่ฮาก
เบิด เบิด เบิดแล้ว ติ๊บทองเบส 12 บาท
นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาขุดแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ เพราะว่าฮากมันนี่ มันตายเลยพี่น้อง นี่ มันตายเลยเนาะ ก็คือว่า แต่ฮากแก้วมันนี่ก็เริ่มอาการบ่ค่อยดีแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้ก็คือว่า นี่ มันก็อาการบ่ค่อยดีเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ เฮาบ่ต้องถากมัน ขูดๆ เล็กๆ น้อยๆ พอแล้วพี่น้อง พอให้น้ำยาแบบซึมเข้านะพี่น้อง นี่เนาะ ความฮู้ข้อยก็บ่มีเด้พี่น้องเอ้ย เป็นลูกน้องเพิ่นยังบ่เคยผ่านประสบการณ์เรื่องทุเรียนจักเทื่อเด้พี่น้อง แล้วหมู่แนะนำมาให้รักษาแบบนี้ก็เลยเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เนาะ ถามว่าอาการมันสิคืนบ่ ก็ดูอีกทีพี่น้อง อันนี้เฮามารักษามัน ถือว่าฮากนี่ก็แดงหมดพี่น้องเอ้ย มันเป็นแดงๆ เนาะ นี่ อันนี้ก็คือว่าฮากเพิ่นสิออกมาใหม่นี่เนาะพี่น้อง นี่ ตัวนี้ คือสิออกมาใหม่ เฮาก็หาดฮากยาเข้าไป ตัวนี้ฮากมันก็ยังดีอยู่ตัวนี้ นี่ แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาก็ ตัวนี้ฮากสิออกมาใหม่เด้พี่น้อง ตัวนี้ นี่ยังเป็น ยังดีอยู่ตัวนี้ ฮากตัวนี้ เนาะ ก็คือว่า เฮาเอาดินมาไว้ ดินมาไว้ก่อน ตัวนี้ เพราะว่าเพื่อให้มันจับ ฮากตัวนี้ให้มันจับ เพราะว่าฮากฝอยมันกำลังแตกออกมาพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ ฮากฝอยมันเนาะ อันนี้ นี่ มันกำลังแตกออกมานี่ เฮาก็เอาดินมาไว้ใกล้ๆ มัน เพื่อให้มันจับดินเนาะ นี่ ประสบการณ์ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ว่าบ่ได้เคยเฮ็ดดอก แต่ว่าเฮาก็รักษาให้มันดีเนาะ เฮาก็อยากได้ แบบว่าเฮามาเฮ็ด เฮาก็อยากได้ หรือว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็อยากได้ บ่ต่างกันกับเฮาแหละ คันว่าเฮาสิบ่ดูแลมันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่คือหน้าที่ที่เฮาต้องดูแลมัน บัดทีนี้เฮาก็มาผสมยาพี่น้อง ยาแล้วก็มีน้ำ นี่ มาผสมยาพี่น้อง มาเนาะ นี่ก็คือผสมยาที่เฮาเตรียมมาเนาะ นี่ภาษายาออกมาที่นี่ ผสมยาพี่น้อง ก็ใส่ประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ประมาณเอา เฮาก็ได้ แล้วก็ยานี้ นี่ เฮาก็ประมาณเอาพี่น้อง อันนี้มันยังหมดเหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเคยใส่มาเลยนะ นี่ เฮาก็คนพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง คนได้ที่แล้วก็หดเลยพี่น้อง นี่ นี่ เฮาก็หดใกล้ๆโคนมันนี่แหละ นี่ เฮาก็หด หดลงไป หดลงไป นอกๆก็หดลงมา ออกมา นี่แหละ วิธีรักษาพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่หมดเลย นะ นี่ก็ วันนี้เฮาก็มาดูอาการมันพี่น้อง เดี๋ยวมันจะสิเป็นจั่งใดเนาะ เฮาก็มาดูแบบว่าใบตัวนี้มันร่วงหมดนี่มันสิเป็นจั่งใดนี่พี่น้อง มันเหลือง มันสิหล่นหมดเลยใบมันนี่ หรือบางทีก็มันก็สิป่งออกมาใหม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮารักษามันแหละ คือยอดตัวนี้ก็ออกมาใหม่นี่พี่น้อง อันนี้ก็ออกมาใหม่นี่ นี่ นี่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งมันอาการของมันนี่เนาะ เพราะว่าเฮาก็รักษาได้เต็มที่เต็มที่พี่น้อง มันก็มี เฮาก็รักษาเรื่อยๆพี่น้อง ต้นใดมันออกอาการ เฮาก็สิมาเฮ็ดประมาณนี้เนาะ อ่ะ รอดูว่ามันสิเป็นจั่งใด อาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วมาดูผลงานมันว่า มันจะฟื้นหรือมันจะไปเลยนะพี่น้อง ข้อยว่าคือสิฟื้นอยู่พี่น้อง เพราะว่าตายอดมันออกมาอีกนี่ นี่ ຄືຊິຟື້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຮັກສາ ເພາະວ່າຕອນຂ້ອຍມາມັນກໍຍັງຂຽວຢູ່ ອາການມັນຍັງບໍ່ແຮງ ອັນນີ້ອາການມັນແຮງແລ້ວ ກໍເລີຍແບບວ່າເຮົາມາຮັກສາມັນພີ່ນ້ອງ. ດູຕອນຕໍ່ໄປ ຂອບໃຈທີ່ພວກເຮົາມາເບິ່ງມາຊົມເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງມາກມາຍ ຈາກຄົນບໍ່ເຄີຍມີປະສົບການ ກໍລອງເຮັດປະສົບການເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍໄປຫາດູຕາມຕົ້ນອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດູໂລກດູຫຍັງໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າງານມື້ນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍມີດອກມີຫຍັງກໍຕ່ອຍອອກ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ລົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍເລາະຫາຕາມສວນນີ້ແຫຼະນີ້ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢາງຕົ້ນນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຮັກສາມາຫຼາຍຮອບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ມັນກໍຫາຍ ໝ່ອງເຮົາຮັກສາ ແຕ່ມັນມາລາມເພີ່ມອີກພີ່ນ້ອງ. ມາຂ້ອຍຊິໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນມາລາມເພີ່ມອີກ ກໍເລີຍມາຮັກສາຕໍ່ເນາະ ກໍຮັກສາຕໍ່ມັນກໍຊິເລີ່ມຫາຍແບບແຫ້ງໄປໝົດເລີຍ ຕາມລຳຕົ້ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ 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 ນີ້ພີ່ນ້ອງນະ ເບິ່ງພຸ້ນຢູ່ເທິງແດ່ ຢູ່ເທິງກໍມີ ຢູ່ເທິງກໍໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນລາມຈາກໂຕເຮົາ ອັນນີ້ມານີ້ເນາະ ເຮົາຮັກສາມັນນີ້ ມັນລາມລົງມາຂ້າງລ່າງອີກນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເລີ່ມມີນ້ຳເຍີ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມາຮັກສາມັນມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນກໍຊິເປັນປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເບິ່ງເອົາເນາະ ນີ້ ພໍເຮົາຮັກສາມັນ ມັນກໍເລີ່ມນີ້ເນາະ ມັນກໍຊິເປັນປະມານນີ້. ອັນນີ້ກໍສະແດງວ່າຍັງບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ເພາະວ່ານ້ຳມັນຍັງໄຫຼຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມາຮັກສາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ມັນຕາມແຄມອັນນີ້ມັນຍັງມີນ້ຳຊຶມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາທາຢາເນາະ. ນີ້ ກ່ອນອື່ນເລີຍມາຮັກສາກັນຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຮັກສາເສຍເວລາພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍທຸກຄົນ. ມາດູວິທີຈາກຄົນບໍ່ເຄີຍມີປະສົບການພີ່ນ້ອງ ວ່າວິທີທີ່ຮັກສານີ້ຖືກຕ້ອງຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ມາດູກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.